สวัสดีครับ วันนี้อ่านบทความนี้นะครับ Confessions of a Curmudgeon นะครับ เป็นคำสารภาพของคนขี้โมโหนะ Curmudgeon นี่ก็ออกแนวเหมือนคนขี้โมโหอ่ะ เหมือนคนแก่ขี้บ่นอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งมันตรงกับคำนี้นะครับ ข้างล่างนี้นะ grumpy old man นะครับ นึกถึงภาพคนแก่เป็นปู่เป็นตาที่แบบเห็นอะไรก็บ่นนู่นบ่นนี่อะไรเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ grumpy old man หรือว่า curmudgeon นะครับ เห็นอะไรก็รู้สึกขัดใจขัดหูขัดตาไปหมดอย่างเงี้ยเนาะเป็นคำสารภาพของคนขี้หงุดหงิดนะครับ ก็เป็นคอลัมน์สั้นๆนะครับ หน้าเดียวเนาะเขียนโดยคุณคนนี้นะครับ Andy Pearson นะครับ คุณ Andy Pearson ก็เป็นด็อกเตอร์นะครับ จบทางด้าน Civil Engineering นะครับ เป็น Managing Director นะครับ เป็น MD เนาะที่ Star Refrigeration อยู่ใน Glasgow นะครับ UK นะอยู่ใน Glasgow นี่จริงๆเป็นสกอตแลนด์นะครับ อยู่ในสหราชอาณาจักรนะครับ ก็เป็นคนเขียนคอลัมน์นี้ประจำอยู่แล้วเนาะ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้มีแบบทุกฉบับนะครับ แต่ว่าคอลัมน์นี้คอลัมน์เรื่องเกี่ยวกับ refrigeration เนี่ยก็เป็นคนที่เขียนอยู่เรื่อยๆ แล้วแกจะไม่ได้เขียนเป็นเชิงวิชาการแหละ แกก็จะเขียนเนี่ยเรื่องแบบรอบข้างอย่างเงี้ย อย่างวันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับแกจะบ่นเรื่องว่าพอแกได้ไปเป็น peer review อ่ะ ได้ไปแบบเหมือนเป็นคนที่จะต้องอ่านบทความเงี้ยนะครับ วิชาการว่าแบบจะยอมรับให้ตีพิมพ์เผยแพร่หรือไม่อะไรอย่างเงี้ย แกก็จะแบบรู้สึกมีข้อสังเกตว่าพวกบทความวิชาการมันออกมาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแกจะมารวบรวมและบ่นให้ฟังในหนึ่งหน้านี้นะครับ ก็ก่อนเริ่มอ่านก็เหมือนเดิมนะครับ ออกตัวนิดนึงก่อนว่าอันเนี้ยเป็นการอ่านบทความจาก ASHRAE Journal เนี่ยเป็นกิจกรรมวิชาการนะครับของศิลปากร University Student Branch นะครับ แล้วก็มีจุดประสงค์อยู่2อย่างใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็คือฝึกภาษาอังกฤษเลยแหละนะครับ เพื่อให้เราได้มีวัตถุดิบในการฝึกภาษาอังกฤษนะครับ จากการอ่านบทความกึ่งวิชาการนะจาก ASHRAE Journal ส่วน2นี่คือเป็นเรื่องการอัปเดตความรู้เลยนะครับ แต่ว่าบทความที่จะอ่านอันนี้เนี่ยเป็นไม่เชิงความรู้แต่ว่ามันก็เหมือนฟังมุมมองว่าคนที่เป็น ด้าน ปฏิบัติซะเป็นส่วนใหญ่เนี่ย เวลาเขามองงานวิชาการแล้วเขามองแบบไหนนะอันไหนที่รู้สึกว่ามันแบบขัดหูขัดตานะเอาจริงๆแกจบด็อกเตอร์แกต้องผ่านงานวิชาการมาเยอะแล้วเหมือนกันแหละแต่ว่า แกทำงานปฏิบัติแล้วอะ งั้นก็จะมีมุมมองทั้งสองด้านนะทั้งด้านปฏิบัติว่า paper ทางวิชาการนี่มันมีจุดอะไรที่มันน่า หงุดหงิดใจบ้างเนาะแล้วถ้าปรับปรุงได้ก็ปรับปรุงซะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองเริ่มอ่านกันนะครับ